ว่าแล้วเชียวทำไมมัน ถึงแปลกๆอ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนฮะวันนี้เรามาทำคลิปวิดีโอในหัวข้อใครกำลังจะติดต่อหาคุณในเร็วๆนี้นะครับเป็นการเล่นแบบพลังงานโดยรวมนะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะครับน้อมรับสิ่งดีๆเอาไว้ก็พอเนาะตอนแรกก็จะทำ pick a card เพื่อนๆแต่ว่า ปวดหัวมากเลยอากาศมันร้อนอ่ะบีบขมับแทบแตก ก็เลยงั้นก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาทำอันนี้กันก่อนเพราะว่าพลังงานเรื่องเดี๋ยวจะมีคนติดต่อเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกได้ว่ามันค่อนข้างแรงเหมือนกันราวกับว่าเดี๋ยวมันกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณผู้ฟังที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ยังไงอย่างนั้นเลย อ่ะงั้นไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะผมใช้สำรับนี้พระอาทิตย์นะเอาให้มันชัดเจนชัดแจ้งตรงไปตรงมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าบุคคลคนนี้เป็น ใคร อะไรบางอย่างบอกผมว่าคุณเคยเจอคลิปแนวนี้มาก่อนหน้านี้แล้วถูกต้องใช่หรือไม่ คลิปนี้อาจจะเป็นการยืนยันอีกหนึ่งเสียงก็ได้นะว่าอาจจะเป็นคนที่คุณ กำลังนึกถึงอยู่ หรือถ้าเกิดใครนึกไม่ออกก็ลองฟังดูเพื่อเป็นการยืนยันอีกทีก็ได้นะครับวันนี้ขอเปิดไพ่แบบธรรมดาแล้วกันนะเปิดแบบ ธรรมดาสัก10ใบ นะครับขอเปิดไปก่อนเดี๋ยวผมอ่านรวดเดียวเลยโอเคเนาะ อยากปลูกแอร์อีกสักอันจังเลยแต่ว่าค่าไฟก็แพงแพง ค่าไฟคุณผู้ฟังเดือนเท่าไหร่กันบ้างครับเนี่ย โอ้ขนาดบ้านผมประหยัดกันสุดๆแล้ว ยังเกือบครึ่งพันอ่ะ โห อัศวินถือถ้วยเหรอ เดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อนได้ไหม นะ ขอบคุณจ้ะโอเค คุณผู้ฟังงงก็ถามกับตัวเองว่าเอ๊ะไปตอบมึงตอนไหนเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นสิ แหม Emperor จ้ะ สามถ้วย นี่ไง แปดไม้เท้า ตรงหัวข้อเป๊ะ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  เลย Knight of Cup เหรอ คนคนนี้ อายุไม่ห่างกับคุณเท่าไหร่นะ Knight of เป็นคนที่ หนึ่ง พูดย้ำอีกทีอายุไม่ได้ห่างกับคุณมากสองคนคนนี้เป็นคนที่มีอิทธิพลหรือมี ความรู้สึกอะไรบางอย่างกับคุณ นะฮะรวมถึงตัวคุณด้วยที่มีความรู้สึกอะไรบางอย่างกับเขา สองเหรียญต่อมาดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วถ้าเกิดไม่มีคนที่รู้จักเลยก็อาจจะเป็นคนที่ ตามติดชีวิตคุณอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นในเคสแบบไหนก็แล้วแต่จะรู้จักแล้วหรือไม่รู้จักหนึ่งอย่างที่เขารู้สึกกับคุณคือคุณคือ Emperor ของเขา คือคนสำคัญ เป็นคนสำคัญเป็นคนที่อยากจะ สามถ้วยครับ อยากจะสมหวัง นะอยากจะให้สมหวังอยากจะ มีความสัมพันธ์อยากจะมีตัวเขาอยู่ในชีวิตของคุณสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะติดต่อกลับเข้ามา8นะครับจะติดต่อมา8ไม้เท้า โอ้ยปวดขมับจี๊ดเลย8ไม้เท้า เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับเข้ามานะฮะ เอากรณีแรกก่อนขออนุญาตขยายความนิดนึง นิดนี่คือเติม s ด้วยนะ คนคนนี้ถ้าเอาเป็นคนที่รู้จักกันแล้วน่าจะมีความสัมพันธ์ นะครับอยู่ในระดับหนึ่งถึงขั้นลึกซึ้ง เป็นคนที่ จากหน้าไพ่นะ คุณ ไม่เคยลืมคนคนนี้ แต่ผมไม่ได้เห็นว่าเป็นคนเก่าแก่แต่อย่างใดแต่ต้องเปิดเพิ่มนะแต่ที่เห็นเอาแน่ๆเลยคนคนนี้คือคนที่มีความสำคัญกับคุณอาจจะเป็นคนที่คุณ รู้จักอยู่แล้ว แล้วก็ยังจำในความเป็นเขาได้ไม่ลืมคำว่าจำเป็นเขาได้ไม่ลืมในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าอาจจะมีอะไรลึกซึ้งขนาดนั้นแต่หมายถึงว่ารู้จักกันนะและพอมองหน้าปุ๊บพอพูดชื่ออ๋อคนนี้นี่เอง นะ แต่สำหรับคนคนนี้เขาคิดกับคุณไปไกลมากเพราะเขามองว่าคุณคือ Emperor ไปซะแล้ว คุณในตอนนี้ ดูดีไปหมดเลยดูดีดูมีเสน่ห์ดูยิ่งใหญ่ดูราดู ถ้าพูดในภาษาแสลงคือดูแพง แพงมาก เขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งอยากจะสมหวังกับคุณนะสามถ้วยเนี่ยอยากจะสมหวังกับคุณสักครั้ง อยากจะสมหวังกับคุณจริงๆเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาในอีกไม่ช้าถ้าเป็นกรณีของคนที่ไม่ได้รู้จักกันเลยก็เหมือนกันนั่นแหละครับตามที่ผมพูดนะเพียงแต่เปลี่ยนจากรู้จักเป็นไม่รู้จักเท่านั้นเอง เพิ่มเติมอีกหน่อยคือคนคนนี้น่าจะตามส่องคุณมานานแล้วหรือแอบดูคุณมาสักพักแล้ว นะฮะ แอบส่องแอบดูทำความรู้จักกันมาสักพักแล้ว อ่ะขออีก5ใบที่เหลือ Chariot โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วล่ะใครได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ ผู้อ่านก็แย้งผู้ฟังก็แย้งขึ้นมาแหมผู้อ่านมันก็ไม่ธรรมดาคลิปนั่นแหละจ้าผมไม่เถียง <laughs> แต่มันไม่ธรรมดาจริงๆตัวเองตรงไหนรู้ไหม หนึ่งอย่างล่ะอะไรบางอย่างบอกผมมาว่าก่อนที่คุณจะมาดูคลิปนี้มีคลิปแนวๆนี้ที่คุณได้ฟังจากผู้พี่หมอท่านอื่นมาแล้วใช่ไหม คลิปนี้ยืนยันนะว่าเดี๋ยวคนคนนี้จะมาจริงๆมาจริงๆเลย Chariot เนี่ย อาจจะติดต่อสื่อสารเข้ามาและอาจจะนัดคุณไปเจอเลยหรือบางทีคนคนนี้ก็โผล่พรวดเข้ามาในชีวิตของคุณแบบตัวเป็นๆเลยก็ได้ ทีนี้แหละครับตั้งการ์ดให้ดี ตั้งการ์ดให้ดียึดอกพกถุง 8เหรียญ คนนี้มาแรงเว้ยมาแรงจริงๆ Hierophant มีเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง6ถ้วยนั่นไง ไอใบที่ผมไม่อยากให้ขึ้นที่สุดก็ขึ้น10ถ้วย ใต้สำรับเป็น Victory ฮะ8ไม้เท้าเอ้ย7ไม้เท้าขออภัย โอ้ ไม่ว่าคนคนนี้คุณจะรู้จักหรือมีความสัมพันธ์มาก่อนหรือไม่ก็ตามนะ เดี๋ยวคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณกับเขาได้สมหวังกันในที่สุด เขาจะให้เกียรติคุณ ให้รู้สึกว่าคุณมีคุณค่า และเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งเท่าที่เคยมีมา คุณนะมีบุญสมพงษ์กับคนคนนี้นะบุญสมพงษ์มีความผูกพันกัน ถ้าในตามหลักความเชื่อของพระพุทธศาสนาคือคุณทั้งคู่เหมือนทำบุญร่วมกันมา มีความเป็นบุพเพสันนิวาสร่วมกันมาพอสมควรเลย เดี๋ยวคนคนนี้จะเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ว่าตัวคุณเจ๋งแค่ไหน และคุณน่ะจะได้กลายเป็นผู้ที่ถูกคลั่งรัก10ถ้วย เขาจะพยายามเอาชนะใจคุณให้ได้ แต่ทีเนี้ยมันมีอีกหนึ่งคำถามที่ผมแวบเข้ามาในหัวและผมอยากจะถามคุณผู้ฟังว่า คนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ เริ่มไม่อินกับความรักแล้วใช่ไหมถามก่อนเพราะมันขึ้น8เหรียญแล้วมันลงท้ายด้วย Victory ไม่ได้อินขนาดนั้นแล้วไม่ได้ต้องการไม่ได้ want หรือ need ขนาดนั้นแล้วใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นคนคนนี้ที่จะติดต่อหาคุณเข้ามา เหนื่อยหน่อยนะ เพราะดูเหมือนคุณในตอนนี้คือ The Emperor ฮะก็คือสมบูรณ์ทุกอย่างมีความสุขด้วยตัวเอง no สน no care สะบัดบ๊อบหล่อๆกระชากคอเสื้อสวยๆกระชากคอเปื้อคอปกเสื้อหล่อๆปุ๊บ ผู้หญิงก็สะบัดบ๊อบสวยๆไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ฮะไม่มีก็ไม่ตายไม่มีก็ไม่ตาย ไม่มีความรักฉันไม่ตายแต่ไม่มีเงินสิแย่ อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะตัวคุณนะแต่คนคนนี้จะติดต่อเข้ามาและจะนัดเจอหาคุณทำทุกอย่างให้มันถูกต้องเลย และจะพยายามทำให้คุณเชื่อใจและผูกพันกับคนคนนี้ให้ได้ รู้สึกว่ามันจะมี side story นะขออนุญาตเปิด side story ต่อได้ไหม แล้วเขาจะทำไงคุณต่อ ลัคนาราศีเหรอ ลัคนาราศี มันขึ้นทุกธาตุเลยอะ ไม่มีธาตุลมเท่านั้นเองครับไม่มีธาตุเมถุนตุลกุมเท่านั้นเอง ขึ้นมาทุกธาตุเลยมีมีน มีน มังกร กรกฎธนูพฤษภ พิจิก ใช่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้สิงห์ ด้วย ประมาณนี้ครับประมาณนี้เดี๋ยวจะติดต่อเข้ามาหาคุณราศีนี้แต่อยากจะดูว่าเขาจะ take action คุณยังไงผมอยากรู้จังผมว่าคุณก็อยากรู้นะเขาจะทักมาตรงๆเหรอแบบว่าเอ้ย hi ฉันชอบเธอจังเลยมาเป็นแฟนกันไหมอย่างนี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันต้องลองดูก่อน เขาจะ take action กับคุณยังไงผมสงสัยจัง คุณพระช่วย Justice เหรอ เข้าใจเหรอ เข้าใจอะไรอ่ะ Justice The Star The Tower โอ้ตาย Justice Star Tower อัศวินเหรียญ ผมกล้าพูดเลยนะ ในบรรดาสำรับน้องๆไพ่ทั้งหมดอะพลังงานของไพ่ที่ตรงที่ผมรู้สึกว่าผมสื่อสารคุยด้วยได้มากที่สุดอะคือสำรับนี้ สำรับพระอาทิตย์เนี่ย โอกาสเกิดขึ้นกับคุณสูงมากผมว่า1เหรียญ ขอเอาถ้าฝั่งคนที่คุณรู้จักแล้วก่อนแล้วกัน เด่นสุดตรงนี้ เขามองว่าเหมือนเขาเพิ่งรู้อะฮะ Justice ได้รู้ว่าคุณมีค่า แค่ไหนในเมื่อตอนที่ The Tower มันสายไปแล้วพลังงานคุณมากเนาะเหมือนคลิปก่อนๆที่ผมเคยอ่านเลย เหมือนเขารู้ครับว่าถ้าไม่มีคุณอยู่ชีวิตของเขาเขาอยู่ไม่ได้เขามารู้ตัวว่าคุณสำคัญ สำหรับหัวใจเขาอะตอนที่ทุกอย่างมันจบสิ้นแล้วมันสลายไปแล้ว ตอนนี้เขาจะเป็น Knight of Pentacles และก็ Ace of Pentacles เขาจะพยายามสู้อีกครั้งเพื่อทวงคุณกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งจะขอสุขสมหวังกับคุณได้เต็มที่ไม่รู้เหมือนกันว่ารู้จักกันในฐานะอะไรถ้าเกิดรู้จักกันในฐานะคนรู้จักหรือเพื่อน เขาอยากจะทำให้คุณเป็นคนรักคือจะต้องดีกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดเป็นคนรักอยู่แล้วอันนี้ผมว่ามีหนาวเพราะเพื่อนๆ Son of the Sun ใจแข็งทุกคน กับอีกกรณีหนึ่ง คนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนคุณนึกไม่ออกว่าเป็นใครคนคนนี้จะเป็นคนที่เข้ามาตัวเขาจะมีลางสังหรณ์ถึงตัวเขาเองอะนะ ถึงการมีตัวตนอยู่ของคุณคุณกลายเป็น The Star ในชีวิตของเขาและในวันที่เขาได้เจอคุณในรูปโปรไฟล์ Facebook IG หรือเจอคุณตัวเป็นๆณที่ใดที่หนึ่งก็แล้วแต่ ผมไม่เห็นนะว่ามันมาจากทางไหน มันมาได้เกือบทุกแบบเลยแต่ตีเปอร์เซ็นต์มากสุดคือโซเชียลมีเดีย8ไม้เท้า การติดต่อสื่อสาร ก็เกิด spark เลยครับ The Tower แล้วก็ตัดสินใจว่าจะจีบคุณจะรุกคุณอย่างจริงจัง จริงจังเลยเนี่ยหนึ่งเหรียญเนี่ยจะพิชิตใจคุณให้สำเร็จจงได้ นะครับ โอเค แล้ว ยังไงต่อ ในส่วนของทาโร่มันประมาณนี้เดี๋ยวผมขอขยายด้วย Oracle หน่อย เอาเป็น Romance Angel แล้วกัน ไม่ได้ใช้ พี่เขามานานมากแล้ว อ่ะดูซิ รูปแบบความรักมันจะเป็นยังไงอ่ะผมอยากรู้จัง อาจจะมีลมแทรกเข้ามาบ้างนะเพื่อนๆนะเพราะว่าผมเปิดพัดลมจ่อหน้าเลยตอนนี้ร้อนจริงไม่ไหว ขอสัก3ใบแล้วกัน Flit extend your light heart energy to order โอ้โหทำให้คุณกลับมาสดใสอีกครั้งเหรอ เหมือนพลังใจของคุณเหมือนหัวใจคุณได้ถูกชาร์จแบตนะฮะคนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นที่พึ่งทางใจ ทำให้คุณมีความสุขได้ ทำให้คุณกลับมาเต็มที่ passion เสน่ห์ หลงไหลพิศวาสเสน่หาแรงกล้าเต็มคาราเบล ตามภาษาบ้านผมคือเต็มอัตราศึกนะฮะเต็มที่เต็มเหนียวเลยคนนี้ Forgiving and learning น่าจะอันนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนเก่านะใบนี้ ให้อภัยแล้วเรียนรู้กันใหม่ได้ไหม ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้มีคนเก่าหรือไม่เอาคนเก่าคนคนนี้จะทำให้คุณอ่ะได้ให้อภัยตัวเองและพร้อมที่จะเรียนรู้เริ่มต้นใหม่ในความรักครั้งนี้อีกครั้ง นะฮะ ดีงาม คุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆถ้าอยากน้อมรับอยากให้มันเป็นจริง ก็กดคำทำนายไว้ได้โอ้ ลืมเมื่อไหร่ สำคัญมากคือเวลาเอาแนวโน้มเวลาผมไม่ขอพูดตรงๆว่ามันจะต้องเป็นวันนั้นวันนี้หรือเวลานั้นเวลานี้เท่านั้นนะแต่ขอดูแนวโน้มครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่12 12ครับ อีก12วันหรืออีกราวๆ12สัปดาห์12สัปดาห์นี่ประมาณเท่าไหร่1เดือนกว่าๆใช่ไหม1เดือนมันมีกี่สัปดาห์นะ5ป่ะ5หรือ10สัปดาห์ประมาณเนี้ยใช่ไหม1อีกประมาณ1เดือนกว่าๆแต่ผมว่าไม่น่านานขนาดนั้น12วันก็น่าจะ12วัน หรือไม่ก็หลังจากนี้อีก1วันหรืออีก2วันจากนี้1-2วันประมาณนี้ก็ได้เช่นกัน วันจันทร์ครับ นี่ไง1 2 2อีก2วัน เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เตรียมนะ1221 Angel Number 1221 Angel Number มาแล้วไปหาความหมายเอาเองแล้วก็น้อมรับคำทำนายเอาไว้ได้เลย12วันนะครับนี่คืออย่างช้าถ้าอย่างเร็วสุดคือ1ถึง2วันจากนี้ Angel Number 1221 เป็นสัญญาณให้คุณได้รับรู้แล้วนะ มีหน้าพลังงานถึงได้แรงแรง จนผู้อ่านตัดสินใจดลใจมาทำคลิปนี้ และยิ่งใครที่เจอคลิปแนวอย่างเงี้ยบ่อยๆมาก่อนนะเนี่ยก็จะมาเจอคลิปผู้อ่านอ่ะหรือหลังจากนี้ที่ดูของพี่ๆท่านอื่นไปแล้วอ่ะขอให้คุณรู้เอาไว้เลยนี่คือสัญญาณยืนยันจริงๆว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะเพราะฉะนั้นก็ ตั้งการ์ดเอาไว้ให้ดีกันแล้วกันนะฮะขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับไว้พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอต่อไปขอให้ทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ โอ้ยปวดหัว